ใครด่าก็ช่างมัน ใครนินทาก็ช่างมัน ค่อยๆช่างมันไปเรื่อยๆไม่ช้าก็ชิน มันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะทุรนทุรายไปเพื่ออะไร เป็นทุกข์ไปเสียเปล่าๆถือว่าโลกนี้เป็นอย่างนี้ ก็ปล่อยมัน ทำใจให้สบายสบายเท่านี้ก็พอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเช้านี้ครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ตรงกับเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสิบค่ำเดือนห้า วันนี้เป็นวันมงคลเหมาะแก่การอุปสมบทผ่าตัดแต่งงานออกรถขึ้นบ้านใหม่ เคล็ดดวงดีคนเกิดปีมะโรงมีเกณฑ์ได้ลาภจากการลงทุนระยะยาว ทำบุญตักบาตรเสริมดวงชะตา ศูนย์กลางกำลังเลขวันนี้อยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งนาฬิกาอยู่ที่หนึ่งห้า สองนาฬิกาอยู่ที่เจ็ด เจ็ดนาฬิกาอยู่ที่เก้า เก้านาฬิกาอยู่ที่สอง สิบนาฬิกาอยู่ที่สาม สิบเอ็ดนาฬิกาอยู่ที่ศูนย์ สิบสองนาฬิกาอยู่ที่สี่หกแปด คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น สิ่งที่ทำเป็นผลงานที่ดี การเงินก็ถือว่าเป็นคนหาเงินค่อนข้างจะเก่ง ก็ไม่ค่อยขัดสนเรื่องเงินทอง ส่วนความรักคนมีคู่ใส่ใจกันในทุกเรื่องนะคนโสดอยู่ดีๆก็อาจจะถูกรักพุ่งเข้ามาใส่ สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้การงานก็ต้องเหนื่อยเพราะว่า ถือว่าเป็นคนที่ ทำงานค่อนข้างจะเก่งมีงานเยอะ นะก็ทำงานเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายจะผ่านไปดี การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาด ความรักคนมีคู่ไร้อุปสรรคใดๆคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆดูใจกันไป พยากรณ์อากาศแจ้งอุณหภูมิในเช้านี้ยี่สิบเจ็ดองศา โอกาสฝนตก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความชื้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลม สามกิโลเมตรต่อชั่วโมง แดดออกเป็นส่วนมาก สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศา ตีห้าของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก องศา นะเรื่องของ สภาพอากาศ ก็ทำให้ เมื่อวานก่อนตอนที่มีพายุพัดผ่านเข้ามานี่ก็ทำให้ จังหวัดสุรินทร์ในโซน นะที่อยู่ทางอำเภอรัตนบุรี อำเภอท่าตูม อันนี้ก็ได้รับผลกระทบ นะ พายุพัดผ่านเอาบ้านเรือน หลังคาของชาวบ้าน อ่าอันนี้ก็ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ นะ ทุ่ง ทุ่งโกนะบ้านทุ่งโก นะตำบล หนองเมธี ซึ่งเกิดพายุฝนกระหน่ำพัดกันที่บ้านทุ่งโกหมู่สองตำบลหนองเมธีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ นะเกิดพายุฤดูร้อนฝนตกลมกระโชกแรงพัดกระหน่ำรุนแรง ทำให้เกิดความเสียหายหลายหลัง ทั้งยุ้งข้าวคอกสัตว์ นะผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานเมื่อวานก่อนนู้น เรื่องของ นะพายุพัดกระหน่ำ ของชาวบ้านท่าตูม ซึ่งนายรองรัฐ จงอุตสาห์ นายอำเภอท่าตูมพร้อมด้วยผู้นำ นะ ได้สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้าน นะที่ได้รับผลกระทบ เพราะว่ามีบ้านครึ่งปูน นะครึ่งไม้ นะเป็นบ้าน สองชั้นหลังคาบ้านถูกลมแรงพัด ยกเอาหลังคาพร้อมสังกะสีหายหลุดไป ตกห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร ทรัพย์สินเสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องรับโทรทัศน์ นะถูกน้ำฝนซัด เปียกหมด นะ เเสร็จแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีบ้านเรือนที่ถูกลมแรงพัดเอาหลังคาของบางส่วนหลุดหายไป นี่ก็หลายหลังทั้งคอกสัตว์คอกวัว คอกกระบือ ยุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกชาวบ้านได้รับความเสียหายจากถูกลมแรงพัดเอา นะ ซึ่งนายอำเภอท่าตูมก็บอกว่าทางอำเภอก็ได้รับรายงาน ว่าจะเกิดพายุฤดูร้อน นะแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ หลังพายุพัดผ่านเข้ามาจากนั้นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ในพื้นที่ นะก็ได้รายงานความเสียหายมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดหลังคาเรือน ไม่รวมคอกสัตว์ ยุ้งฉางโรงเพาะเห็ด ส่วนที่บ้านทุ่งโกนั้นเสียหายกว่าสิบ ห้าสิบหลังคาเรือน ได้สั่งการให้ท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน ต่อไป นี่พายุพัดผ่านมาในโซนอำเภอท่าตูม นะโซนทางเหนือของจังหวัดสุรินทร์เรา แต่โซนทางใต้ นะสังขะ บัวเชษลำดวนก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ นี่คือพายุฤดูร้อนกับสภาพอากาศที่พัดผ่านเข้ามา อืมก็เกิดความเสียหายขึ้น นะ เพราะเราอยู่ภายใต้ กฎของธรรมชาติอยู่ภายใต้ นะ โลกใบนี้ที่ มีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา นะก็เรียกว่าโลกมีชีวิตนะ จึงทำให้คนที่ดำรงสัตว์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆนั้น ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ตามธรรมชาติของโลกใบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติที่ เราจะต้องมีการ ปกป้องดูแล ชีวิตของ ตัวเราและคนที่เรารัก นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเช่นเดียวกัน แต่ว่ามนุษย์นี่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั่วไปเพราะว่ามนุษย์มีสติปัญญาที่ค่อนข้างจะมาก ด้วยการมีสติปัญญาที่ค่อนข้างจะมาก จึงสามารถปกป้องโลกนี้เอาไว้ได้ พร้อม สิ่งต่างๆนะที่สามารถที่จะนะดูแลได้ตามความสามารถนะบางคนมีสัตว์ นะเลี้ยงนะปกป้องสัตว์เลี้ยงของตนเอง มีลูกมีหลานมีเพื่อนบ้าน นะไม่ใช่ได้ช่วยได้แค่ตัวเองก็ยังสามารถ เอาความรู้ความสามารถเอาความ เป็นผู้มีความเมตตาต่อกัน มีความรัก ซึ่งกันและกันมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆก็เอามา ช่วยด้วยช่วยกัน ไม่ช่วยด้วย ทุนทรัพย์ ไม่ช่วยด้วยทรัพย์สินก็มาช่วยด้วยแรง ไม่ช่วยด้วยแรงก็ช่วยด้วยสติปัญญา คือการ พูดจาให้เกิด ประโยชน์ นี่ก็เป็นประโยชน์กับคนฟังเป็นประโยชน์กับคนอยู่รอบข้าง สามารถแก้ไขปัญหาช่วยกันได้นี่คือความเป็นความสัมพันธ์ มนุษย์ที่ทำให้โลกนี้ยังคงดำรงอยู่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามนุษย์นะเห็นซึ่งผลประโยชน์มากเกินไป หรือเห็นซึ่ง ความคิดของตนเองมากเกินไป มนุษย์คนใดคนหนึ่งที่เห็นความคิดของตนเองมากเกินไปก็จะกลายเป็นอันตรายต่อ ตัวเราเองอันตรายต่อคนรอบข้างรวมถึงโลกใบนี้ด้วย บางทีมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันก็ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันแม้แต่พี่น้องก็ทะเลาะกัน นะลูกฆ่าพ่อ พ่อฆ่าลูกได้เหมือนกันเพราะว่า นะเห็นแก่ตนมากเกินไป นะบางที่บางคนนะเอาตนเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางจักรวาล ตนเป็นคนยิ่งใหญ่ยิ่งมีอำนาจเข้ามาเสริม ก็จะยิ่งทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนบ้าอำนาจเหมือนกับว่า <coughs> มนุษย์เราเนี่ยก็มีนะครับ ดีชั่วทุกตัวตนคนไป ถ้ามีใครเอ่ยถาม ถึงเรื่องราวของ คนดี <coughs> กับคนเก่ง จะเลือกอะไร บางคนก็บอกว่าเลือกคนดี บางคนก็บอกว่าเลือกคนเก่ง คนที่เขาเลือกคนดีเพราะเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร เขาก็อยากได้คนดี แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์มันก็ไม่รู้ว่าดีขนาดไหน แต่ก็เลวน้อยที่สุดก็โอเคพอได้ เนี่ยพอให้เอาความดีมาเป็นแบบอย่างได้ก็เลือกคนดีอันนี้เหตุผลของการเลือกคนดี เหตุผลของการเลือกคนเก่ง อย่างเช่น เราจะไปทำธุรกิจ เออเหมือนกับบางคนบอกว่าเออมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งทำยังไงถึงจะรู้สึกว่าปลอดภัยระหว่างเอาไปฝากเจ้าอาวาส เอาไปฝากกับพระ ที่เขาว่าเป็นคนดีกับการเอาไปฝากธนาคารจะเลือกฝากอะไร ไม่รู้ว่าไม่รู้หรอกว่าผู้จัดการธนาคารนั้นดีหรือไม่ดี แต่รู้ว่าเขามีระบบที่ดี เออ ก็เลือกที่จะเลือกคนเก่งดีกว่า ดีกว่าการเลือกคนดี เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็มันมีเหตุผลของมันนะ ตามหลัก ของการเกิดเป็นมนุษย์ให้มองสองด้าน ด้านมืดก็ดีด้านสว่างก็ดีถ้าเราเห็นว่ามันดี ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ดีนี่ด้านมืดมันก็ไม่ดีด้านสว่างมันก็ไม่ดี พอๆกับลมหายใจอย่างที่เขาว่า เออชีวิตของคนเรานะมันดีแค่สองอย่างก็ชีวิตดีแล้ว นี่เขาว่าอย่างนั้น ดีอย่างที่หนึ่งก็คือหายใจเข้าก็ว่าดีหายใจออกก็ว่าดีดีสองอย่างชีวิตดีแล้วเขาว่าอย่างนั้น ถ้าเราจะมองโลกนี้ให้มันดีอย่างน้อยความดีนี่มันจะ เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนมองโลกใน แง่ดี แต่เป็นคนรู้จัก นะคุณงามความดี เพราะคนรู้จักคุณงามความดีก็คือเป็นคนมีเหตุมีผลนั่นแหละ เป็นผู้รู้ นะแล้วก็ยัง นะเลือกปฏิบัติได้ตาม นะการเฉพาะกิจนะ ไม่ใช่คนเราจะรู้ไปเสียทุกอย่างและทำมันเสียทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้นะ คนเราก็กินทีละคำ นะ เออเราก็ใช้ ประโยชน์ ในความรู้ตามเหตุการณ์ตามเหตุผลไปก็เป็นการ เอ่อเรียกว่าทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มันดี โดยเหตุผลและประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญของชีวิตนี่ก็จะทำให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตชีวิตไปได้ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลหรือไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นฝน ไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้งท่านผู้ฟัง ผ่านมาได้ครั้งหนึ่งก็มีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ผ่านยังไม่ได้ก็ศึกษาเรียนรู้จากสิ่งที่ อยู่รอบตัวเรา สมัยทุกวันยิ่งง่ายศึกษาผ่านทางช่อง YouTube ศึกษาผ่านทางโลกโซเชียล อยากรู้อะไรท่านผู้ฟังเข้าไปเรียนรู้ศึกษาเอาได้ง่ายไม่ยาก อยากจะได้ บัตร สวัสดิการผ่านไปแล้วนี่เขาบอกว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดหก ล้านคนก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ วันที่หนึ่งเมษายนประกาศผลยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม ผู้ไม่ผ่านก็ยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงหนึ่งพฤษภา นะค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า นะ ร้านธงฟ้าประชารัฐ สามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน นะค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน นะเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ ส่วนการลดค่าซื้อแก๊สหุงต้มแปดสิบบาทต่อคน นะ ในสามเดือนได้ครั้งหนึ่ง ค่าไฟฟ้าสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน อันนี้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอ่อเมื่อวานก่อนนี้ธนาธรพรรคก้าวไกล ลุยสุรินทร์พบกลุ่มชาติพันธุ์กุย คนสวยหลังจากที่ผู้สมัครพรรคก้าวไกล เป็นผู้หญิงเพิ่งน่าสืบค้นชีวประวัติของตนเองบอกคุณพ่อคุณแม่ นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ย้อนอดีตไปก็เออเป็นชุมชนชาวกุย นะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมานะที่ กรกุยปุระศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพันธุ์กุยอำเภอศรีขอรภูมิ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะ แล้วก็ผู้หาเสียงพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ พบกลุ่มชาติพันธุ์กุยเพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องชาวบ้าน โดยมีผู้สมัครสสเขตห้าพรรคก้าวไกล ลูกหลานชาวกุยร่วมแลกเปลี่ยนเรื่องประวัติศาสตร์วิถีชุมชนวัฒนธรรมชาวกุย ซึ่ง วัฒนธรรมต่างๆเป็นวิถี วิถีมันคือชีวิต ถ้าเรามองเห็นชีวิตเราจะมองเห็นความสำคัญของวิถี แต่วิถีในที่นี้คือการ ได้คนมาช่วยผลักดันให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคี ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดมีความภาคภูมิใจพึ่งพา เพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำท่านผู้ฟัง ผู้นำในหมู่บ้านของท่าน เขาเคยพูดเรื่องที่จะพาชาวบ้านเราไปทิศทางไหนบ้างหรือเปล่า หรือคอยแต่จะแก้ปัญหาหรือมีปัญหาแล้วก็ยังอยู่เฉยๆ ผู้นำบางคนอยู่เฉยๆไม่พอยังสร้างปัญหาให้ชาวบ้านสร้างปัญหาให้กับวัดวาอารามสร้างปัญหาให้กับโรงเรียน เออ มันก็แปลกคนเนาะท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นท่านครับในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่ ใกล้เข้ามาถึงแล้วกับการเลือกตั้งสสซึ่งเป็นตัวแทนสำคัญในการผลักดันงบประมาณระดับประเทศและก็ การแก้ไขปัญหาระดับประเทศรวมไปถึงรัฐธรรมนูญด้วย เพราะเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าใคร เพราะฉะนั้นการที่จะพาประเทศชาติ ผ่านพ้นวิกฤตอุปสรรค ต้องมีทั้งระบบคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ดีควรจะแก้ไข ได้ นะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป นะโลกแต่ละโลกนี่แต่ละประเทศนี่ เขาก็มีการเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามเหตุผลตามเหตุการณ์เพื่อเป็นการจับมือ นะสานสัมพันธ์กัน ถ้าหากว่าเราไม่ไปจับมือกับเขา เออมันก็เกิดนะการแตกแยก เราต้องจับมือกัน เพื่อที่จะสร้างกำลังทั้งภายในและภายนอกเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ถ้าเราได้คนที่เป็นผู้นำที่สามารถที่จะมาเชื่อม นำความสำเร็จความหวังมาสู่พี่น้องประชาชนได้จากพื้นฐานจริงๆ พื้นฐานของคนเราคือความคิดท่านผู้ฟัง ถ้าคนเรามีความคิดที่ดีปัญญาที่ดีก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแก้ไขปัญหาชีวิตไปได้ ปัญหาชีวิตมันเกิดขึ้นกับทุกคนแล้วแต่ใครจะเจอปัญหาน้อยปัญหามาก เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังอ่ะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องอู้ใครให้มากกว่าก็จะเลือกคนนั้นแหละ ใครให้ตังมากกว่าคนนั้นก็ได้ใจฉันไปแบบนั้นเท่ากับการขายหัวใจขายชีวิต ที่เราไม่ได้นึกถึงชีวิตเราจริงๆหรอก เราไม่ได้นึกถึงความเป็นอนาคตของลูกหลานเราจริงๆหรอกเรานึกถึงแต่เงินที่เขามาให้ นึกถึงแต่ค่าปลาทูนึกถึงแต่ค่าเป๊กอย่างเดียวก็ไม่ไหว กลายเป็นว่าเราเป็นคนหนึ่งในการไป นะเลือกผู้นำแล้วทำให้เราเดือดร้อนนะท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับ นะหน้าที่เราคือการตัดสินใจเลือก คนที่สามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองได้จริงๆไม่ใช่เลือกเพราะเรารักอย่างเดียว แต่เราต้องเลือกด้วยเหตุผลว่า ลูกหลานญาติมิตรประเทศชาติบ้านเมือง จะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรให้ทันโลกทันยุคทันสมัยและเราก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเอง พูดก็สามารถพูดได้เขียนก็เขียนได้ทำก็ทำได้ ทำได้ ด้วยสิทธิ์และเสรีภาพของเราเบื้องต้นนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ใครด่าก็ช่างมันใครนินทาก็ช่างมันค่อยๆช่างมันไปเรื่อยๆไม่ช้าก็ชิน มันเป็นเรื่องธรรมดา เราจะทุรนทุรายไปเพื่ออะไรมันเป็นทุกข์เปล่าๆนะถือว่าโลกเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยมันทำใจให้สบายๆเท่านี้ก็พอใจสบายนี่มันสามารถ นะสร้างบุญให้ตนเองได้ถ้าจะหาบุญก็หาที่ความสบายทางใจวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ